สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Breath Talk เพื่อลมหายใจของชาวเชียงใหม่นะคะ ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับมุมมองนะคะในการแก้ไขปัญหาฝุ่นไฟเมืองเชียงใหม่กัน ทุกท่านคะเมื่อเราพูดถึงเรื่องของ เอ่อพืชผักนะคะที่เป็นแหล่งโปรตีนตามฤดูกาลโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้นะคะถ้าไม่นับเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยนะคะเห็ดป่านี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนสำคัญนะคะหลายท่านอาจจะชื่นชอบเห็ดถอบหรือว่าเห็ดเผาะนะคะเป็นอย่างยิ่งเป็นอาหารโปรดของใครหลายๆคนนะคะแต่ช่วงระยะหลายปีที่ผ่านมาค่ะทุกท่าน เห็ดโดยเฉพาะเห็ดป่าเนี่ยกลับกลายเป็นเรียกว่าเป็นจำเลยสังคมนะคะว่ามันเป็นต้นตอปัญหาของ เอ่อไฟป่านะคะ จริงไม่จริงอย่างไรวันนี้ Breath Talk จะพาทุกท่านนะคะไป รับฟังมุมมองของของคนในพื้นที่นะคะแล้วก็อยู่กับพื้นที่ที่เรียกว่ามีแหล่งที่เป็นแหล่ง เอ่อของเห็ดป่าเห็ดเพาะเห็ดถอบเห็ดนานาชนิดเนี่ยเยอะมากนะคะกำลังพูดถึงในพื้นที่นี้ค่ะคือพื้นที่ตำบลแม่หอพระนะคะบ้านแม่นาปากตำบลแม่หอพระอำเภอ แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่เองและแน่นอนคนที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้ก็ต้องเป็นผู้นำชุมชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะวันนี้เรายินดีต้อนรับนะคะคุณปฐมพงษ์เจริญมูลค่ะผู้ใหญ่บ้านหรือพ่อหลวงบ้านบ้านแม่นาปากตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะสวัสดีเจ้า
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนเวอร์ชันค่ะทุกท่าน <laughs> เราพูดคุยกันเพื่อเข้าถึงได้ง่ายนะคะว่าเราพูดคุยกับตัวจริงเสียงจริงคนในพื้นที่จริงๆพ่อหลวงเจมส์หรือว่าพ่อหลวงปฐมพงษ์เนี่ยนะคะทุกท่านคะก่อนหน้าที่จะมาเป็นพ่อหลวงเนี่ยนะคะเอ่อท่านท่านมี อาชีพหลักนะคะก็คือวิศวกร แต่วันดีคืนดีนะคะพ่อหลวงเจมส์ของเราเนี่ยก็กลับบ้าน มาทำงานที่บ้านเป็นพ่อหลวงบ้านอะไรเป็นเหตุผล เตี้ยให้พ่อหลวงอะเจ้าเปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพจากวิศวกรอะทำงานประจำเนาะแล้วปิ๊กมาทำงานที่บ้านเจ้า
คืออธิบายก่อนว่าอ่าตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหรือปหลวงนะครับมันจริงๆมันบ่ได้เป็นอาชีพ
อืม
มันคือเป็นตำแหน่งภายในที่ชาวบ้านหรือราษฎรเขาอุปโลกน์หรือแต่งตั้งหรือในอำเภอแต่งตั้งให้เขาไปเป็นผู้นำในในพื้นที่แต่จริงๆแล้วทุกวันนี้ก็ยังประกอบอาชีพเป็นวิศวกร
อืม อืม อื
เพราะว่าเปิดอ่าหจกเองแล้วก็รับเหมาก่อสร้างไปเรื่อยๆครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเดิมทีเนี่ยเคยไปประกอบอาชีพเป็นวิศวกรอยู่
ม เจ้า อ่า
ต่างถิ่น
อืม
ต่างจังหวัดแล้วก็รวมถึงเคยไปทำเขื่อนไฟฟ้าที่ชัยบุรี เขื่อนไฟนะแต่เคยเคยมีเหตุการณ์ว่าเฮ้ยเขื่อนจะถล่มตอนนั้นนะก็เลยคิดว่าโอ๊ยถ้าไปตายที่ตายที่ลาวนี่นะก็คงไม่ได้ปะหน้าพ่อหน้าแม่
อืม อ่า
ปิกไปอยู่บ้านดีกว่าทางทางที่ทางตอนนั้นหมู่บ้านก็ยังยังบ่ค่อยเจริญนะฮะก็ยังเป็นถนนลูกรังเป็นยังอยู่คิดว่าคงจะมีความรู้พอที่จะไปช่วยเหลือทางบ้านดีกว่าก็กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วก็พอดีโอกาสผู้ใหญ่บ้านท่านเดิมท่านเกษียณก็เลยได้สมัครรับใช้พี่น้อง
อืม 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 อืม
ในหมู่บ้านนะครับก็คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานครับก็ได้รับความไว้วางใจ
อืม อืม
ตอนนั้นลงสมัครบ่มีคู่แข่ง ในอำเภอก็แต่งตั้งไปเลยก็ได้เป็นพ่อหลวงของพี่น้องแม่นาป้าของเขาไปนะครับอยู่ในพื้นที่นะ
อืม คือคือจริงๆแล้วก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้ทิ้งอาชีพเดิมก็ยังทำอยู่แต่ว่าปิ๊กบ้านมาด้วยความว่าอยากจะพัฒนา
ยังครับยังครับ ถูกต้องครับครับ
บ้านตัวเองประกอบกับประกอบอาชีพหน้าที่ของตัวเก่าตัวเองกี่ปีแล้วเจ้า
ครับ ประกอบอาชีพครับ ตอนนี้จะเข้าปีที่หกเข้าปีที่หกห้าปีกว่าแล้วครับห้าปีกว่าแล้ว
อืมเจ้าแต่แต่ถ้านับรวมๆแล้วตั้งแต่เกิดอยู่ในพื้นที่มาจนถึงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นคนในพื้นที่ที่อยู่กับพื้นที่บ้านแม่นาปากมาตลอด
ครับ ก็เรียน
หันวิถีชีวิตชุมชน
เรียน เกิดเรียนที่นั่นแล้วก็มีแค่ตอนเรียนมหาลัยอะ
อ่า
ที่ที่บ่ได้อยู่บ้านแบบตลอดเวลาครับ
อืม
แต่ก็ยังไปไปมาๆกลับกลับไปไปมาตลอด
อืม
พยายามจะอยู่บ้านตลอดเรียนที่นั่นบ่เคยบ่เคยคิดอยากจะเรียนเอกชนเลยพยายามจะอยากอยู่ที่บ้านตลอดตาตาก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืม
น้าก็อดีตผู้ใหญ่บ้านลุงก็อดีตผู้ใหญ่บ้าน
อืม
คือมันซึมซับอยู่ในพื้นที่
ก็ตกทอดมาถึงพ่อหลวง
ก็ตัว <laughs> เวลาครับก็จะมีวัฒนธรรมต่างๆในหมู่บ้านเขาก็จะซึมซับตลอดเวลาครับ
<laughs> เป็นผู้ใหญ่บ้านตัวเอง อ่าอ่าทีนี้พอเป็นคนในพื้นที่หู วิถีชีวิตของคนในในบ้านแม่นาปากมาตลอดเนี่ยอยากจะให้พ่อหลวงช่วยเล่าหน่อยเจ้าว่า เออยังวิถีชีวิตของของชุมชนเนาะบ้านแม่นาป้านี่ปัญหาของป่ากัน มีทรัพยากรตรงนี้นะ
ครับ
เออมันมีวิถีชีวิตของชุมชนกับการเข้าไปไปหาของป่าเนี่ยเอ่อก่อนเอาเอาก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องของ ฝุ่นควันเรื้อรังมาเนี่ยสมัยแตะกอน
เอ่อจริงๆหาของป่าน่ะก็ยังคงเป็นอาชีพเสริม
อืม อืม
เป็นอาชีพรอง แต่ถ้าถ้าเทียบกับเม็ดเงินในการแบบหาวันต่อวันหรือแบบช่วงที่แบบของเยอะๆพีคๆโดยเฉพาะเห็ดถอบเยอะๆนะฮะ เป็นรายได้ที่ดีกว่าอาชีพหลักอาชีพหลักจริงๆก็คือเกษตรกรรม หรือปลูกพืชผักไปเรื่อยๆนั่นแหละครับแล้วก็ทำโรงงานอุตสาหกรรม อาชีพรองก็คือหาของป่าว่างก็ไปหาของป่าตามฤดูกาลนะครับตามฤดูกาล จริงๆแล้วบริบท เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ผมเกิดมาก็ถึงหันอยู่แล้วคนนี้เปิ้นก็หาของป่า
อืม อืม
คนนั้นก็หาของป่าดอยนี้เคยมีคนหาของป่าก็ไปหาของป่า
อืม
ตาผมเป็นป้าหลวงก็เคยพาผมไปหาก็ไปเจอเปิ้นก็หาของป่าตลอดเวลา
อืม
เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ผมน้อยจนปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่
มันหมายความว่าอ่าการอาชีพหลักที่เป็นเกษตรกรเนี่ยทำเกษตรกรรมเนี่ยเนาะกับการหาของป่าเนี่ย มันทำควบคู่กันไปหรือทำเฉพาะช่วงปลูกข้าวกับปลูกข้าวไปพอหมดฤดูข้าวแล้วก็ไปหาของป่าหรืออย่างใดเจ้า
เป็นเอ่อคือมันทำต่อเนื่องกันนะ
อืม
ถึงถึงจะทุบปลูกข้าวหรือจะปลูกบ้านผมตอนเนี้ยหันมาปลูกยาสูบถึงทำยาสูบก็ยังหาของป่าอยู่กลางคืนเสร็จจากงานนี่ก็ไปหาของป่า
อืม
หรือถ้า วันนี้ตอนเช้าไป เอ่อทำสวนเสร็จละมีเวลาว่างก็เข้าหาของป่า คืออู้ตามตรงว่าหาของป่าเนี่ย ป่าบ้านผมเนี่ยมีป่าชุมชน สองพันสี่ร้อย ไร่ อันนี้ยังไม่ได้นับป่าอนุรักษ์เขตอุทยาน
อืม
หรือพื้นที่อื่นๆที่ป่าไม้เปิ้นดูแลเองนะครับป่าชุมชนที่ผมเขาดูแลเอง สองพันสี่ร้อย ไร่อุดมสมบูรณ์มากและเยอะมากและเพียงพอต่อที่ชาวบ้านจะเข้าไป การหาของป่าชาวบ้านบ่ต้องลงทุนอย่างเลยนอกจากเขาช่วยกันดูแลป่า พอดูแลป่าช่วยกันดูแลป่าป่าอุดมสมบูรณ์ไปหาอะไรอย่างก็ต้องได้อะครับอย่างน้อยติดไม้ติดมือต้องมีออกมาบ่เสียเวลาไงครับ
อืม อืม
คือมันเลยง่ายมันเลยเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเปิ้นมาตลอดครับ
เจ้า ด้วยวิถีชีวิตที่คนในชุมชนเนี่ยพึ่งพิงกับ พึ่งพิงกับป่า พอสมควรเลยนะเจ้าแต่ก็ทำอาชีพอื่นตัวนั่นแหละเนาะก็ถือว่าอยู่ในอยู่ในวงเวียนการใช้ชีวิตมาตลอดเนี่ยแต่คิดป้าหลวงบอกว่าเออ
ครับครับ
ถ้าเราเข้าไปหาของป่าเนี่ยทุกช่วงของปีเลยทำควบคู่กันไปกับเกษตรกรรมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเข้าไปเอาจากเปิ้ลอย่างเดียวเราต้องเข้าไปดูแลเปิ้ลตัวนี้หมายความว่าอย่างไรเจ้ามันพึ่งพิงกันซึ่งกันและกันอย่างไร
มีครับใช่ เคยเคยมีคำพูดว่าป่าเลี้ยงคนคนเลี้ยงเมืองเมืองเลี้ยงมหานคร อย่างนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราบ่อ่าถ้าเจ้าบ้านบ่ดูแลป่าบ่ไปปลูกป่าบ่ไปบวชป่าบ่ทำฝายดูแลอย่างต่างๆนะครับ ป่าก็จะบ่อุดมสมบูรณ์ จากปกติที่เคยบอกว่ารายได้ที่มาจากรายได้อาชีพรองจะเยอะกว่าอาชีพหลักต่อไปมันจะบ่ใช่อย่างนั้นแล้วเจ้าบ้านเพิ่นก็จะต้องดูแลป่าเพื่อยังคงอาชีพและรายได้ที่ยังหาได้ คือเหมือนเซเว่นครับไปเมื่อใดก็ได้ของไปเมื่อใดก็ได้ของฉะนั้นเจ้าบ้านเปิ้นเลยต้องต้องดูแลรักษาป่าของเปิ้นนะครับ
อืมทีนี้วิถีชีวิตของชาวบ้านที่ดูแลรักษาป่าเนี่ยสมัยแตะกอนกับสมัยนี้เนี่ยเหมือนหรือต่างกันจะได้พ้องเจ้า
ครับ จริงๆหาของป่าก็ยังเหมือนกันอยู่ยังเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือระเบียบกฎ ข้อห้ามต่างๆเยอะขึ้นกว่าเดิม
อืม หมายถึงทำเพื่อมันยากกว่าเก่า
ถูกต้องครับจริงๆบ่ได้บ่ได้ทำให้ไปหาของป่ายากนะแต่ทำให้ ผมจะว่าเลย เอ่อ
การเข้าถึง
การเข้าถึงหรือหรือข้อบังคับที่เราจะต้องช่วยกันหรือป้องกันอะไรอย่างเงี้ยมัน มันมีข้อจำกัดเยอะเกินไปอะ
อืม
จริงๆแล้วถ้าเจ้าบ้านดูแลป่านี้เจ้าบ้านดูแลของตัวเองป้องกันนะห้ามเกินเนี้ยก็แค่นี้ก็โอเคละ แต่ตอนเนี้ยกลายเป็นว่าคนกับป่าแบบต่างคนต้องการเจ้าบ้านก็ต้องการหาของป่า รัฐบาลก็ต้องการบ่ให้เกิดเกิดฝุ่นควันเนี่ย มันกลายเป็นย้อนแย้งคนละคนละด้านกันเนี่ย
อืม
มันเลยทำให้เจ้าบ้าน เหมือนทำตัวลำบากเวลาอยู่กับกฎหมายอะครับ
อืม
เพราะทุกวันนี้กฎหมายจะเข้ามาบังคับเยอะเกินไป
อืม
ชาวบ้านก็เลยค่อนข้างที่จะทำตัวลำบากนิดนึง
อืม
โดยเฉพาะข้อสั่งการหลายๆอย่างนะครับตอนนี้
อืม นี่ป้อหลวงกึดจะได้เจ้าถ้าถ้ามีคนมองว่าเอออันอาชีพการหาของป่าเนี่ย ในบัดเดี๋ยวนี้นะ <laughs> หลังจากที่มันมีปัญหาเรื่องของฝุ่นควันหนักๆเนี่ยเจ้า
ครับ
โทษว่าอาชีพการหาของป่านี่มันเป็นต้นตอของปัญหาไฟป่า ป้อหลวงมองจะได้พ้องเจ้า
ต้นตอถามว่า เป็นต้นตอปัญหาไฟป่าจริงๆมันก็ส่วนหนึ่งแต่แต่ที่ผมบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้ทั้งหมดอาจจะเป็นส่วนส่วนน้อยด้วยซ้ำเอ่อสังเกตถ้าสังเกตแถวบ้านผมตำบลแม่พะหรือบ้านแม่นาป้างนะครับสังเกตเวลาขายของป่าเห็ดถอบ น้ำผึ้ง พ่อค้าแม่ขายจะตั้งไว้ฝั่งขาเข้าเมืองตลอด จะตั้งไว้ขาเข้าเมืองตลอด
เหตุผลคือ
คนในเมืองซื้อ แค่นั้นเอง
เพราะคนในเมืองจะต้องเข้าเมือง
<laughs> ถูกต้องต้องเข้ามาคนในเมืองไปทำธุระ ทั้งข้างนอกขี่เข้าไปจะเป็นขาเข้าเมืองทั้งนั้นเลยที่จะต้องตั้งขายแต่แต่ทีนี้วกมาตรงที่ว่าเอ๊ะมันเป็นเกี่ยวกับ คนหาปลาหรือเปล่าเผาของป่า จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วเคยมีมีนักวิชาการท่านหนึ่งกับอาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกว่าการใช้ไฟนะจริงๆแล้วเปิ่นมาได้แค่ เพิ่งมีนะมีมาตลอดแล้วคนที่ใช้ไฟหนักที่สุดก็คือเจ้าหน้าที่รัฐ ในการที่จะจัดการเชื้อเพลิงหรือว่าการควบคุมต่างๆเจ้าที่รัฐจะใช้เยอะกว่าเจ้าบ้านด้วยซ้ำเนี่ย มันก็ผมถึงว่ามันเป็นแม่นทุกวันเนี่ยมันไม่ได้ไหม้เพราะ หลักการทางวิทยาศาสตร์การหักเหของแสงหรืออย่างที่เปิ้ลอู้กันมานะ
เจ้า
มันมาจากคนที่ไปเผานั่นแหละแต่ถามว่าคนที่ไปเผาเนี่ยมันมีหลายแบบ ทั้งต้องการจะเผาหาของป่าหรือเจ้าหน้าที่รัฐต้องการจะควบคุมบริหารจัดการเชื้อเพลิงหรืออย่างใดต่างๆมันมีหลายรูปแบบมากแต่จะโยนโทษไปให้คนหาของป่า มันก็กระไรอยู่มันก็ยังได้อย่างหนึ่งนะ
อืมเอาบัจจัยทั้งหมดเนี่ยเนาะ
แต่แต่ ไม่ใช่ทั้งหมดแต่ถามว่าก็ยังเป็นวิถีที่เปิ้ลก็คงใช้ไฟกันมาตลอด ยังมีการใช้ไฟยังมีการด้วยคือชีวิตคนเราอ่ะมันขาดไฟไปได้อยู่แล้วแล้วเจ้าบ้านมันก็คงเป็นปกติที่เปิ้ลหาไฟ
อืมเจ้าเจ้าทีนี้อันอย่างอู้ถึงเรื่องของประเด็นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้าเนาะกับเรื่องของไฟป่าแล้วก็เรื่องของผลกระทบ
ครับ
ของสุขภาพของประชาชนเนาะมันก็แน่นอนจะค่อนข้างสร้างแรงกดดันต่างๆเพื่อหน่วยงานระดับประเทศเนี่ยเข้ามาดูแลหาแนวทางในการ แก้ไข แต่กี้ป้าหลวงบอกว่าอันเฮาก็ต้องดูแลป่าของเฮาโดยหมายถึงคนในชุมชนเนี่ย
ครับครับ
เข้าไปดูแลสมัยก่อนที่มันจะมีปัญหาเรื่องของฝุ่นฝุ่นควันแม่ก็เจ้าทีนี้พอ มันเริ่มมีปัญหานี้เริ่มมีคนอู้โต้ว่าเออหาของป่าก็เป็นเนี่ยส่วนหนึ่งของการทำให้เกิดไฟป่า ป้าหลวงเล่าเรื่องของการการปรับตัวได้ก่อเจ้าว่าสมัยแต่ก่อนอ่ะเฮาก็หาของป่ามาก่อนนี่อย่างมันถึงบ่ได้เป็นเป็นปัญหาไฟป่าลุกลามใหญ่โต
ครับ
เออแล้วหลังจากที่มันมีกฎมีระเบียบอะไรอย่างพยายามเข้ามาควบคุมโดยบอกว่าพยายามที่จะป้องกันบ่ให้มีไฟป่าเนาะเออเฮาในฐานะคนในชุมชนเนี่ยต้องปรับตัวจะได้พ้องเจ้า
ผมเปรียบเลยหรือสะท้อหรือหรือเปรียบให้หันง่ายๆยิ่งเขายิ่งเขาจับพ่อค้ายาบ้าเยอะเท่าใดยาบ้าก็เยอะเท่าอันนะครับง่ายๆเลยสมมุติห้ามเผาไฟห้ามเผาป่านะเพื่อต้องการไม่ให้เกิดควันนะหยุดเลยห้ามเผาทุกที่เลยแล้วทำไมยังมีควันอยู่ครับเพราะเพราะอย่างเพราะเพราะชาวบ้านเปิ้นต้องใช้ไฟอ่ะชาวบ้านต้องต้องมีวิถีชีวิตในการใช้ไฟอาจจะทำกับข้าวกับป่าเพราะพื้นที่ตอนเนี้ยก็ยังใช้ฟืนใช้อย่างปกติอยู่แต่ทีนี้ครับถ้าสมมุติว่ายิ่งเราไปห้ามน่ะชาวบ้านก็จะต้องไปเผาสมมุติอันนี้อันนี้นี่บ่ต้องสมมุติอันนี้ความจริงบ้านของเขาเนี่ยเวลาจะถึงหน้าไฟนะก่อนหน้าไฟสี่ห้าเดือนนะตังเอาตังเทศบาลตังปหลวงกำนันเปิ้นก็จะจะเริ่มวางแผนกันแล้วว่าเอาตอนนี้เขาจะเข้าหน้าไฟแล้วนะเขาจะจัดการบริหารจัดการไฟอย่างใดอู้กันอย่างใดเพื่อให้เขาปรับตัวเพื่อให้รองรับกับนโยบายที่เปิ้นว่าห้ามเผาห้ามมีไฟห้ามอย่างนะก็พยายามอู้กันมาตลอดป้อหลวงโดยเฉพาะตัวผมหรือแต่ละคนนะเปิ้นก็ฮ้องเจ้าบ้านเพราะว่าเขาฮู้ดีอยู่ละปอแก้วแม่คำแม่มาต่างๆเนี่ยเปิ้นชอบชอบไปหาของป่าเขาฮู้อยู่แล้วว่าเปิ้นไปหาของป่าเปิ้นก็ต้องใช้ไฟในการในการดูแลในการดูแลเปิ้นนะเขาก็เอามาอู้ว่าอีป้ออีแม่ป้อแม่ไปเซาะดอยเนี้ยเขาเผาก่อเผาดอยนี้ก่อจะเผาที่หั่นก่อต้องการดอยไหนเขาจะจัดการให้คือหมายถึงว่าตัวป้าหลวงตัวผู้ช่วยแล้วก็ทีมงานของทั้งตำบลน่ะเขาจะไปจัดการให้เนอบ่ต้องไปเผาเองเนอคือถ้าสมมุติว่าถ้าเจ้าบ้านเปิ้นจัดการเองน่ะมันจะลาม
อืม อืม
หรือถ้ามันลามหรือบ่ลามเปิ้นอาจจะไปเผาดอยอื่นที่เฮาบ่ฮู้มันก็จะเกิดไฟกว่าเดิมเกิดไฟกว่าเดิมยิ่งสมมุติว่ามีการห้ามห้ามเผาเด็ดขาดเลยโอ้สบายละผมตัวผมสบายละตึงบ่มีใครเผาแน่แต่มันบ่ใช่อย่างนั้นนะคือเจ้าบ้านเปิ้นเปิ้นเคยใช้ไฟวิถีชีวิตก็ต้องใช้ไฟมาตลอดเปิ้นก็จะไปเผาดอยอื่นเพื่อลักลอบให้มาไหม้ดอยที่เปิ้นต้องการให้เผา
อืมเปลี่ยนตี้ไปเรื่อยๆเนาะอืม
เออแม่นนะครับสมมุติว่าสมมุติว่าดอยกอไก่ดอย เอ นะเปิ้นต้องการเผาดอย เอ นะหาเห็ดถอบก็ออกหาเห็ดอะหยังก็ออกหาหยังก็ออกเปิ้นก็จะไปลักเผาดอยอื่นใกล้เคียงเพื่อให้ไหม้มาหาดอยนี้เอาละทีนี้เฮาบ่ฮู้ว่าเปิ้นจะไปเผาดอยใดเฮาก็ลำบากในการดับนั่นเหรอเฮาลำบากในการดับกว่าเฮาจะเข้าไปถึงมันก็จะไหม้ที่อื่นยิ่งกลายเป็นเยอะกว่าเดิม แต่ถ้าได้ฝนถ้าถ้าฝนดีก็ดีไปแต่ถ้าฝนบ่ดีเราก็ต้องอยู่อย่างนี้ไปตลอด แต่ถ้าสมมุติว่าเพิ่นบอกว่าเอ้าแต่ละหมู่บ้านบริหารจัดการเชื้อเพลิงมาขอมาดูแลกันเองขอจุดนั้นอย่าลามไปจุดอื่น ทีนี้ชาวบ้าน happy ได้เผาเขาก็ดูแลง่ายอะไรอย่างก็เกิดขึ้นผมเคยอู้หลายครั้งหลายวิธีกับนักวิชาการบอกว่า จริงๆแล้วไฟจะบอกว่าห้ามเกิดห้ามมีเลยคงเปลี่ยนแปลงไม่ได้
อืม
เพราะเจ้าบ้านก็ยังคงมีวิถีชีวิตของเจ้าบ้าน
อืม
ยังคงวิถีวิถีชีวิตเขาจะไปปรับเปลี่ยนเหมือนแบบคนเคยสูบบุหรี่เนาะหยุดนะห้ามเผาห้ามสูบนะโอ้โหแบบจักขินจักงอเขาอยู่บ่ได้อะเจ้าบ้านชนะเขาก็ต้องว่าเขาจะไปลดไฟอย่างใดเมื่อเจ้าบ้านอยู่ได้แล้วยังมีวิถีชีวิตเหมือนเดิมแต่ไฟบ่ได้เกิดมากขึ้นเนี่ยครับอันอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขานั่งอู้นั่งจากันกับเจ้าบ้านเพื่อให้เกิดอย่างที่ดีขึ้นนะครับก็ประมาณนี้ครับ
เจ้าคือถ้าถ้าจะให้ลองสรุปรวมฟังจากที่ป้าหลวงเล่าเหมือนกับว่าเอ่อชุมชนเองโดยเฉพาะผู้นำชุมชนเนี่ยณเวลานี้มีบทบาทในการพยายามจะเข้าไปช่วยบริหารจัดการ
ครับ
เพื่อคนในในชุมชนก็คือเจ้าบ้านเนี่ย
ถูกต้อง
นะได้ได้คงซึ่งวิถีชีวิตเดิมของตัวเก่าก็คือหาของป่าโตยแต่บ่ไปเบียดเบียนหรือรบกวนธรรมชาตินักพร้อมกับควบคุมบ่ให้มันมันลุกลามอย่างกรณีของการเกิดไฟป่าต่างๆขึ้นตัวนี้ป้าหลวงให้คำนิยามของคำว่า
ครับ ครับแม่น ครับ
ผู้ใช้ไฟ กับผู้เผาป่า มันเหมือนมันต่างกันจะได้ในมุมมองของป้าหลวงแล้ว
ก็ อย่างที่ผมบอกนะเนาะคือวิถีชีวิตชาวบ้านน่ะก็ต้องใช้ไฟอยู่ละผมเคยอู้ผมก็เคยอู้หลายวิธีมาว่าไฟมันคือชีวิต เอ้า ทำไมไฟคือชีวิตอ่ะ ทุกคนตอนเนี้ยเขาแทบขาดไฟไปได้เลย ชาวบ้านก็เหมือนกันเมื่อชาวบ้านมีวิถีชีวิตในการหาของป่าเปิ้นคงจะต้องใช้ไฟในส่วนหนึ่ง ชาวบ้านบอกว่าเคยเคยมีคำว่าไฟมาป่าเป่งมดส้มเต้งผักหวานปง
อืม
ถามว่าผมก็เลยถามเจ้าเอ้าเป็นไดถึงบอกว่าอย่างนี้ ก็เปิ้นอู้กันมาอย่างอี้ วิถีชีวิตเป็นอย่างอี้
มันเป็นวิถีชีวิตนะ
<laughs> ไปหาเห็ดถอบก็ไปเจอขอนไม้ที่มันไหม้จริงๆหรือ ไปหาผักหวานก็ต้นผักหวานต้นนะมันโดนไฟไหม้จริงๆเปิ้นเลยอู้กันมาเลยสืบทอดคำอู้นี้มาเรื่อยๆจนรุ่นผม คำนี้บ่น่าจะมาตกทอดถึงผมเพราะผมบ่เคยหาของป่าเลยแต่ก็ตกทอดมาถึงผมได้อะไฟมาปากเป่งมดส้มเต้งผักหวานโป่ง ผมไปดับไฟเออมันก็จริงนี่ ผักหวานป่งตรงที่ต้นไม้ไหม้พอดีนี่ เห็ดถอบออกตรงที่ขอนไม้ไหม้พอดีนี่ เขาก็ยังพิสูจน์มาได้ว่ามันจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ของนักวิจัยเปิดนะเนาะแต่จากนั้นผมก็เลยว่า คำนิยามของเขาว่าคำใช้ไฟนะก็อย่างที่ผมบอกเราต้องจะใช้ไฟอย่างใดให้มันให้มันอยู่ในขอบเขตที่เราดูแลได้ที่เราสามารถควบคุมไฟได้แล้วชาวบ้านก็ยังสามารถใช้ไฟ อยู่กับวิถีชีวิตโดยที่บ่ไปสร้างความเดือดร้อนกับที่อื่น อย่างนี้ถือว่าเป็นการใช้ไฟในความคิดผมแต่ถ้าเผาป่าไปเลยนะเอาเลยเผาปุ๊บไหม้เลยปุ๊บบ่ต้องสนใจเลยเตียวบิดหลังออกไปเลยอันนี้เผาป่า เผาป่าจริงๆช่วงก่อนนะครับเมื่อ สามสี่ ปีก็มีนะ อาจโดยแต่ว่าบ่ถูกกันแกล้งกันแกล้งผู้นำแกล้งบ้านข้างเคียงกะเผาไฟให้มันไหม้เข้าสวนเขากะก็ประมาณนี้นี่คือการเผาป่า เผาเผาขว้างหรือเผาเพื่อที่จะไปลุกล้ำ จะไปเอาตี้เอาดินมามาทำกินอันนี้ก็คือเผาป่า แต่ใจไฟกับเผาป่าต้องแยกออกให้ได้คนในเมืองต้องต้องเข้าใจว่า ชาวบ้านเปิ้นมีวิถีชีวิตจริงๆเปิ้นจำเป็นต้องใช้ไฟจริงๆเพื่อหาของป่าเคยมีหลายคนบอกว่าเฮ้ย ชาวบ้านชาวบ้านเห็นแก่ตัวป่ะ ไปหาของป่าเพื่อแค่ตัวเก่าได้เงินแต่คนอื่นต้องไปสูดพิษ ก็เคยมี จุดพิกัด อย่างปีนี้ลดลงนะจุดพิกัดไฟลดลงเยอะมากแต่ก็ยังมีฝุ่น พี เอ็ม อันดับหนึ่งของโลกเช่นเดิม หมายความว่าการใช้ไฟของชาวบ้านบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะ แต่มันมาจากส่วนอื่นมีมีผลกระทบหลายอย่างที่เข้ามา
เจ้า ถ้าอย่างนั้นป้าหลวงอยากจะสื่อสารให้คนที่เปิ้นอาจจะอยู่ไกลป่าเนาะบ่ได้อยู่ในชุมชนอยู่ในเวียงอยู่อยู่พื้นที่ที่ป่าน้อยบ่ได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของคนที่ที่พึ่งพิงกับป่าอยู่ตลอดเนี่ยคือเปิ้นเข้าใจอย่างไรว่าวิถีชีวิตของชุมชนที่มันอยู่คู่กับไฟมาเมินเนี่ยเอ่อเปิ้นจัดการไฟอะไรอย่างอย่างใดพ่องเนี่ยเจ้า
ครับ ก่อนอื่นที่ผมจะแนะนำบ้านผมมีทริปของป่าชุมชนเป็น one day trip นะฮะเพื่อพี่น้องอ่าพี่น้องต่างในเมืองเราอยากจะไปซึมซับวิถีชีวิตไปได้ ไปในทริปนะครับจะเป็นทริปทัวร์โดยที่มีไกด์ก็เป็นเจ้าบ้านนั่นแหละครับเป็นเจ้าบ้านที่หาของป่านั่นแหละจะปาเตียวแอวเลยเผลอๆเตียวออกมาเนี่ยได้เฮ็ดได้หน่อเอาไปขายให้เจ้าบ้านก็ยังมีนะครับไปดูได้แอว one day ที่บ้านแม่นาปากนะครับนี่ครับจะสื่อสารให้พี่น้องต่างในเมืองเข้าใจว่า วิถีชีวิตของเจ้าบ้านนะครับมันวิถีชีวิตเนาะสมมุติอย่างเราเนี่ย ตื่นขึ้นมาอันดับแรกที่จะต้องทำก็คือแทนที่จะไปเข้าห้องน้ำหยิบโทรศัพท์ มันความเคยชินไปแล้วมันเกิดความเคยชินที่จะต้องจับโทรศัพท์ชาวบ้านก็เช่นเดียวกันพอเวลาว่างมาฮู้จะไปยังหยังหาของป่า หาของป่าแล้วได้เงินก็เลี้ยงครอบครัวคือโอกาสที่จะไปทำงานเหมือนในเมืองน่ะ มันบ่ได้มีเต้าเดียวกัน ความความที่จะเข้าถึงอะไรอย่างต่างๆตัง ตังที่ติดในป่าจะมีน้อยมากฉะนั้นสิ่งที่จะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวหรือตัวเองได้หรือปากท้องได้ก็คือการหาของป่าหรือหาอาชีพเสริมที่มันสามารถ บ่ต้องไปไปที่ไกลๆแล้วก็ออกมาแล้วก็ได้เงินแล้วก็เลี้ยงดูได้ ก็ยังอยากจะสะท้อนหันว่า เจ้าบ้านที่เปิ่นใจไฟหรือหาของป่านะ ในมุมมองของผมโดยโดยผมเนี่ยอย่างที่ที่พิธีกรอาตพี่บอกว่าต้นแบบผมเป็นถึงวิศวกรเลยนะผมยังเข้าใจเปิ้นนะว่าบริบทอ๋อเปิ้นต้องใช้ไฟนะเปิ้นต้องใช้ใจป่าใช้หาเลี้ยงชีพนะเพราะผมบางคนอายุเจ็ดแปดเจ็ดสิบกว่าก็ยังหาของป่าอยู่เราทักที่บอกว่าพักก็ได้แต่เปิ้นมันเคยชินไปแล้วอะเคยหาของป่าเคยได้เคยอย่างก็ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เปิ้นบ่เคยทำร้ายป่า กลับกลายเป็นว่าคนต่างถิ่นนายทุนต่างหากที่อยากทำร้ายป่า คนหาของป่าก็ยังต้องรักป่า ถ้าเปิ้นบ่ถ้าเปิ้นบ่รักษาป่า เปิ้นก็คงบ่หามีของกินกันมาตลอดเวลา อันนี้ก็สื่อสารให้กับพี่น้องต่างในเมืองของเราได้ดูและ สำคัญว่า คนในเมืองอู้ตามตรงคนในเมืองมักเห็ดมักหนอนักหรือคนต่างคนต่างคนใกล้เอ่อคนใกล้ป่าก่อนนะครับเพราะว่า เยอะครับ
คือคืออาจจะต้องสื่อสารให้เข้าใจซึ่งกันและกันเนาะวิถีชีวิตเรามันต่างกันอ่าคนในเวียงก็อาจจะมีวิถีชีวิตการทำงานแหมอย่างคนที่อยู่ในชุมชนใกล้ป่าก็จะมีวิถีชีวิตแหมอย่างเนาะ
แม่นนะครับแม่นนะครับ ครับ ครับ ครับครับ
อ่าสำคัญที่ว่าหนึ่งเราต้องทำความเข้าใจ
ครับครับ
ซึ่งกันและกันสื่อสารให้ถูกต้องเนาะแล้วก็ความจริงแล้วต่างต่าง ผู้นำชุมชนเองก็พยายามจะเข้ามามีบทบาทในการช่วยบริหารจัดการเพื่อทำให้
ครับ
ปัญหาเนาะที่มันอาจจะเกิดอยู่แล้วก็ดีหรือยังบ่เกิดก็ดีเนี่ยให้มันลุกลามใหญ่โตไปเออแล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสไปร่วม one day trip นะ
ครับ
<laughs> ที่บ้านแม่นาปากนะเจ้า
ครับครับครับเป็นครับ
วันนี้ยินดีนักๆเจ้าว่าหลวงเจ้า
ครับครับ
และทั้งหมดนี้คือ Breath Talk นะคะพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ